สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเปรียบเทียบเครื่องซักผ้าอุตสาหกรรมเทียบกับเครื่องซักผ้าเชิงพาณิชย์แล้วก็โฮมยูสนะครับ โดยเราก็จะเลือกขนาดใกล้ๆกันมา ก็คืออุตสาหกรรมจะเป็น 14 โล เชิงพาณิชย์ 13 โล แล้วก็โฮมยูส 15 โลนะครับ โดยเราจะพูดในทุกมิตินะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกใช้ได้ถูกนะครับ อันแรกที่เราจะดูก็คือเรื่องของขนาดนะครับ เครื่องซักผ้าเชิงพาณิชย์เนี่ยจะมีความลึกมากที่สุดนะครับ เพราะเขาจะใช้หลักการซักแบบถังเอียงนะครับ ก็คือว่าพอเอียงถังเนี่ยการซักก็จะอยู่ด้านในสุดของถังเพื่อประหยัดน้ำ แต่อีก2แบบเนี่ยก็จะเป็นถังแบบตรงๆไม่เอียงนะครับ ส่วนความกว้างหรือเส้นผ่านศูนย์กลางของถังซัก เครื่องอุตสาหกรรมก็จะกว้างที่สุดนะครับ การออกแบบลักษณะนี้ของเครื่องอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะช่วยให้ซักทั่วถึงในแนวรัศมีมากกว่าแบบอื่นนะครับ เพราะว่าผ้าเนี่ยจะมีอิสระในการเคลื่อนที่ซ้ายขวาขึ้นลงมากกว่านะครับ แล้วก็เมื่อดูขนาดโดยรวมแล้วก็จะเห็นว่าเครื่องซักผ้าอุตสาหกรรมเนี่ย ก็จะมีขนาดใหญ่สุด เราก็มาดูในเรื่องของดีไซน์นะครับ เราก็จะแบ่งเป็น 4 หัวข้อหลักๆนะครับ ก็อันแรกเรื่องของดีไซน์เราดูเรื่องความแข็งแรงนะครับ ในเรื่องของความแข็งแรงเราดูภายนอกของเครื่องอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะใช้สเตนเลสทั้งหมดนะครับ มีความแข็งแรงและหนากว่าอีก 2 แบบนะครับ ส่วนเครื่องเชิงพาณิชย์ก็จะมีความแข็งแรงพอสมควรรองลงมานะครับ ส่วนถัดมาก็คือเรื่องของมือจับและบานพับนะครับ ในส่วนของอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีดีไซน์ที่แข็งแรงและหนาแน่นเหมือนเครื่องจักรตามโรงงานเลยนะครับ ส่วนเครื่องเชิงพาณิชย์ก็รองลงมา แต่ก็ดูจะเหมาะสมกับร้านซักผ้ามากที่สุดนะครับ แล้วก็เครื่องโฮมยูสเนี่ยแข็งแรงน้อยที่สุด เพราะว่ามองว่าจะใช้ตามบ้านก็ไม่ได้มีความต้องการที่จะปิดเปิดมากนะครับ ถัดมาเราก็มาดูส่วนของถังซักสแตนเลสนะครับ ก็เป็นไปตามเดิมเลยนะครับ ก็คือว่าเครื่องอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีความหนามากที่สุดรองมาก็เชิงพาณิชย์ แล้วก็ถัดมาที่เราจะดูก็คือเรื่องของดีไซน์ของถังอุ้มน้ำนะครับ ซึ่งจะคลุมถังซักอีกทีหนึ่งเพื่อขังน้ำไว้ใช้ในการซักนะครับ ของอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะใช้เป็นโลหะนะครับ แต่ว่า Home Use แล้วก็เชิงพาณิชย์เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ ก็เครื่องอุตสาหกรรมก็จะไม่ได้มีปัญหาในส่วนของการที่ถังอุ้มน้ำแตกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเชิงพาณิชย์แล้วก็ ตัว Home Use เนี่ยก็จะมีปัญหาตัวนี้บ้างนะครับ ถัดมานอกจากเรื่องของ ดีไซน์ตัวภายนอกแล้วเนี่ยเราจะมีเรื่องของถังซักนะครับ ก็เป็นตัวเชิงพาณิชย์เนี่ยจะเด่นที่สุดเพราะว่ามีใบพัดที่จะทำหน้าที่กับผ้าในทุกทิศทางนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ในขณะที่เครื่องอุตสาหกรรมไม่สามารถสลับผ้าหน้าหลังได้ จะทำได้แต่ทิศทางตามรัศมีก็คือขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ส่วนเครื่อง Home Use ก็จะไม่ได้มีใบปัดทั้ง2แบบนะครับ จึงแนะนำว่าหากใช้ Home Use เนี่ยเราก็ต้องควบคุมดีๆ ไม่ให้อัดผ้าเข้าไปเยอะนะครับ เพราะจะทำให้ซักไม่สะอาดนะครับ ในการดีไซน์ถัดมานะครับก็คือเรื่องของการระบายน้ำ ตัวเครื่องอุตสาหกรรมจะใช้เป็นวาล์วปิดเปิดในการระบายน้ำนะครับ ส่วนเครื่องเชิงพาณิชย์เนี่ยก็จะมีการใช้ตัวปั๊มเช่นเดียวกับ Home Use นะครับ โดยมีตัวกรองก่อนเข้าปั๊มระบายน้ำทั้งคู่นะครับ ดีไซน์ของเครื่องอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีข้อด้อยก็คือว่าถ้ามีคนลืมของนะครับ โดยเฉพาะของแข็งเนี่ย เวลาระบายน้ำมันอาจจะเข้าไปติดตัววาล์วได้นะครับ เจ้าของร้านเอาออกเองไม่ได้ต้องเรียกช่างเพราะมันซับซ้อนนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องเชิงพาณิชย์หรือ Home Use เนี่ยเจ้าของร้านแค่ไปเปิดตัวกรองก็ออกมาได้เองแล้วนะครับ ถัดมานะครับก็คือเรื่องของขอบฝาถังซักนะครับ เครื่องอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะไม่ให้น้ำเข้ามาที่ขอบยางที่รับฝาปิดนะครับทำให้ไม่เกิดการสะสมของสิ่งสกปรก แต่เครื่องเชิงพาณิชย์และ Home Use เนี่ยจะให้น้ำบางส่วนเข้ามาที่ขอบยางและมีรูเจาะให้ไหลลงไปในถังซักนะครับทำให้เราต้องมาคอยทำความสะอาดคราบสกปรกนี้นะครับ หัวข้อถัดมาที่เราจะทำการเปรียบเทียบก็คือเรื่องของอายุการใช้งานนะครับ เครื่องอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีอายุการใช้งานตั้งแต่ 15-20 ปีนะครับ เครื่องเชิงพาณิชย์ก็คือ 8-12 ปี แล้วก็เครื่อง Home Use ประมาณ 5-8 ปีนะครับ ส่วนเรื่องของราคาเครื่องอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าเป็นขนาดประมาณ 14 กิโลก็จะประมาณ 200,000 นะครับ เครื่องเชิงพาณิชย์ก็อยู่ที่ 80,000 แล้วก็เครื่อง Home Use อยู่ที่ 40,000 นะครับ ดังนั้นถ้าเราดูเทียบระหว่างอายุการใช้งานกับราคาแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าเครื่องเชิงพาณิชย์ก็มีความคุ้มค่าที่สุดนะครับ
ถัดมาก็คือระยะเวลาที่ใช้ในการซักนะครับ เครื่องซักผ้าอุตสาหกรรมใช้เวลาซักประมาณ 30 นาทีนะครับ แล้วก็อบอีก 30 นาที ในขณะที่เครื่องซักผ้าเชิงพาณิชย์ ใช้ระยะเวลาซัก 36 นาที แล้วก็อบอีก 40 นาทีนะครับ ส่วนเครื่องซักผ้า Home Use เนี่ยก็จะใช้เวลานานกว่าก็คือประมาณ 60-70 นาทีนะครับ แล้วก็เวลาอบก็ใช้ประมาณ 40-70 นาทีนะครับ
หัวข้อถัดมาก็คือการใช้น้ำและไฟในการซักต่อครั้งนะครับ เครื่องอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะใช้น้ำมากกว่าเครื่อง Home Use และเชิงพาณิชย์ประมาณ 5 เท่า แล้วก็จะใช้ไฟมากกว่า Home Use หรือเชิงพาณิชย์ประมาณ 3 เท่าด้วยกันนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของการขนส่งและการติดตั้งนะครับ เครื่องอุตสาหกรรมมีน้ำหนักมากแล้วก็ขนาดใหญ่จึงจำเป็นต้องใช้รถ 6 ล้อหรือรถเฮียบเพื่อการขนส่งนะครับ ซึ่งจะมีราคาสูงเมื่อเทียบกับเครื่องเชิงพาณิชย์และ Home Use นะครับ นอกจากนี้การติดตั้งของเครื่องอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะทำได้ยากทั้งเรื่องของฐานรากแล้วก็ระบบต่างๆนะครับ การเดินท่อก็จะซับซ้อนกว่านะครับ ในขณะที่เครื่องเชิงพาณิชย์เนี่ยการติดตั้งไม่ยากเท่าไหร่ แต่การเดินท่อก็ยากพอๆกับเครื่องอุตสาหกรรมนะครับ ส่วนเครื่อง Home Use เนี่ยก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ หัวข้อสุดท้ายที่เราจะเปรียบเทียบกันก็คือเรื่องของการซ่อมบำรุงนะครับ เครื่องอุตสาหกรรมจะมีค่าซ่อมที่สูงกว่าเครื่องซักผ้าเชิงพาณิชย์ แล้วก็ Home Use นะครับ แต่เนื่องจากดีไซน์ที่มีความแข็งแรงมากเนี่ย ความถี่ในการซ่อมของเครื่องอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีไม่มากเท่ากับเครื่องเชิงพาณิชย์และ Home Use นะครับ จากที่เรารีวิวมาพอที่จะสรุปได้คร่าวๆดังนี้นะครับ ข้อแรกก็คือว่า ถ้าเรามีทุนและมั่นใจในทำเลก็น่าจะเลือกแบบอุตสาหกรรมไปเลยนะครับ เพราะว่าการออกแบบและอายุการใช้งานเนี่ยจะนานนะครับ ข้อ2นะครับ ถ้าเรามีทุนปานกลางทำเลกลางๆเนี่ยก็ให้เลือกใช้เครื่องซักผ้าเชิงพาณิชย์นะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรบังคับเราว่าไม่ให้ผสมระหว่างเครื่องอุตสาหกรรมและเชิงพาณิชย์นะครับ ดังนั้นการผสมก็น่าจะเป็น สิ่งที่ลงตัวที่สุดนะครับ แล้วก็ข้อ 3 ถ้าเรามีทุนจำกัดและไม่ได้ใช้งานเครื่องหนักมากเนี่ย เครื่อง Home Use ก็น่าสนใจ และเราสามารถชดเชยข้อด้อยต่างๆ โดยการบริการอย่างทั่วถึงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามการลงทุนทำร้านสะดวกซักเนี่ยก็ใช้เงินจำนวนมากนะครับ ดังนั้นเราจึงควรต้องศึกษาข้อมูล แล้วก็พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสงสัยหรืออยากได้คำแนะนำจากประสบการณ์สร้างร้านสะดวกซักของเราเกือบ100ที่เนี่ย สามารถไลน์มาหรือโทรมาคุยกันก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ